รอดมาได้คน คนที่สองก็ไม่รอดอยู่ข้างใน
ครับ
มันถามบอกว่ารอดมาไงนะลูกหญิงหนูปีนออกมา
ครับ
บอกก็ไม่เอาใครเอาแต่พี่ต้าคนเดียว
ครับ ร้องหาพี่
เขาเห็นคาตาเลย
คนที่
อยู่ด้วยกัน
เห็นคาตาเลยเหรอ
ก็อยู่รถคันเดียวกัน
ครับ ครับอ๋อขึ้นไปคันเดียวกัน
ค่ะ
แต่น้องรอดใช่ไหม
น้องรอด
สวัสดีครับ เบื้องต้นนี่ได้กี่โลงแล้ว ครบแล้วใช่ไหมครับ เห็นประกาศเมื่อเช้าทาง Facebook อยู่อ๋อครับ ครับครับ ได้ครบเมื่อกี้เนาะครับ มันเข็นได้ฮะ อันนี้มาทั้งหมดกี่โลง7โลง ป้าครับเบื้องต้นนี่เตรียมความพร้อมที่จะไปรับ
ใช่ค่ะไปรับหลานจ้ะ
ครับหลานที่กรุงเทพนะครับ
จ้ะ ไปรับหลาน
ครับ
อยู่ม.3ไอ้ป.3จ้ะ
อยู่ป.3 เหรอครับ
จ้ะ
อายุประมาณเท่าไหร่
อายุ9 ขวบ
แล้วตอนก่อนน้องจะเสียชีวิตนี่น้องได้โทรมาหาไหมอะไรไหม
อะไรนะ
ตอนก่อนน้องจะเสียชีวิตนี่น้องได้โทรมาหาไหมอะไรไหม
โทรศัพท์เขาไม่มีไปมีแต่พี่คนโตนี่ไป
นะครับ ครับแล้วไปทราบเรื่องตั้งแต่ตอนกี่โมงครับ
ตอน5 โมง
ครับ
หลานโทรมา
ครับ
ว่ารถคันที่น้องอยู่อ่ะ ยายไอ้แม่ก็เรียกแม่บอกว่ารถน้องอ่ะที่เขาระเบิดไฟไหม้น่ะน้องอยู่คันนั้นบอกน้องอยู่สองคน
ครับ
คนนึงรอดตัวเล็กอยู่อนุบาลหนึ่งไอ้ป.1 ผู้หญิง
ครับ
รอดมาได้คน
อืม
อีกคนที่สองก็ไม่รอดอยู่ข้างใน
ครับ
มันถามบอกว่ารอดมาไงนะลูกหญิงหนูปีนออกมา
ครับ
หญิงคนชายหญิงคนชายสองที่รอดมา
คือเสีย คือไปทั้งหมดกี่คนนะหลานทั้งหมดกี่คน
หลานสามคน
แต่รอดสอง
จ้ะรอดสอง
เสียหนึ่งใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม อันนี้เดินทางไปกรุงเทพด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะไปรับ
หลานหรือใคร
หลานค่ะ
ไปรับ
ค่ะ
อ๋อกี่คนครับของคุณยาย
คนเดียวค่ะ
อืม
ผู้ชาย
นี่
ป.3
ลูกชายเหรอครับป.3นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตะกี้เห็นบอกว่าใครร้องจะเอาแต่พี่
น้องสาวค่ะ
อืม
เขาบอกเขาไม่เอาใครเอาแต่พี่ต้าคนเดียว
ครับ ร้องหาพี่
เขาเห็นคาตาเลย
คนที่
อยู่ด้วยกันรถคันเดียว
เห็นคาตาเลยเหรอ
ก็อยู่รถคันเดียวกัน
ครับ ครับอ๋อขึ้นไปคันเดียวกัน
ค่ะ
แต่น้องรอดใช่ไหม
น้องรอด
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ